สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเอ๋สาวอีสานค่ะคลิปนี้นะคะสาวเอ๋สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังนะคะคลิปนี้สาวเอ๋กะไปได้ปลามานะคะพี่น้องปลาแจกลูกปลาพันปลาเนาะคะสาวเอ๋ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศปล่อยปลาเนาะค่ะพี่น้องคะ ปลา จากศูนย์วิจัยนะคะและพัฒนาปลา ประมงน้ำจืดเนาะค่ะ สาวเอ๋ได้มา2ถุงค่ะถุงละ500โตเนาะค่ะพี่น้องสาวเอ๋เลยไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเฮาได้ปลาฟรีมานะคะพาพี่น้องไปปล่อยปลาในคลองน้ำเนาะค่ะไปกันเลยค่ะพี่น้องคะได้ปลามา2ถุงนี้เนาะค่ะ ไป มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อืม
ไหน มันลืมลงมาเลย นี่เดี๋ยวพอมานั่งอยู่นี่พอดีบ่ไม่
เห็น
เออหั่นแหละ แต่ว่าลูกปลาอย่างดูค่ะพี่น้องสายได้ไหม หาถุงละ500โตเนาะค่ะ ถุงละ500โต ได้มา2ถุงเนาะค่ะ หาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆค่ะปล่อยปลาค่ะ มาเบิ่งไกลๆไหมค่ะ ไปเลย ไงเร็วๆด้วยล่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาเหตุได้มาจากนี่เนาะค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครราชสีมาเนาะค่ะ ได้ปลาแจกเนาะค่ะมา1,000เนาะค่ะ ปลานี่ อีกถุงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เก็บง่ายค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะปลาเพิ่งกระแจกมาเฮี้ยนละ2ถุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮี้ยนละ2ถุงเนาะค่ะมาเบิ่งเพิ่นถือน้ำด้วยค่ะไว้แต่เฮาปล่อยลงเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นถือน้ำเนาะค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะบ่เพิ่นถือน้ำเพิ่นสิแล่น เลยเด้อค่ะพี่น้องแล่นใส่น้ำเฮาเลยค่ะแล้วก็หายไปเลยเนาะค่ะ พูดเนาะค่ะ พูดค่ะแล่นไปแล้วค่ะ
ยกขึ้นได้เป็นหยัง
ไปเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสาวเอพาพี่น้อง มาเบิงบรรยากาศปล่อยปลาปลาแจกนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงานราชการนะคะศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครราชสีมานะคะที่แจกปลามาให้ ชาวบ้านนะคะสาวเอได้มา2ถุงนะคะก็คือ1,000ตัวถุงละ500ตัวเนาะค่ะ <laughs> ได้มาถุงละ500ตัวเนาะค่ะ1,000ตัวได้2ถุงนะคะมาปล่อยไว้ในคลองเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวสาวเอสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิงรับเบิงรับชมอีกเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวเอฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอนี่ด้วยค่ะพี่น้องสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิงเนาะค่ะวิถีบ้านๆเนาะค่ะของสาวเอเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเอกับสิขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ยังบ่ล่ะ ไอ้ก้อนยางอีกเส้นนึงไม่ใช่ว่า